วันนี้วันเสาร์ที่ 8 สิงหาคม 2513 ทราบมาว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์เดินทางไปที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรามาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในสัปดาห์นี้แหละครับเมื่อวันที่ 4 เป็นวันอังคารนะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมไปบรรยายที่บางคล้า
ค่ะ
แล้วก็ผู้มาฟังบรรยายนั้นนะ ก็จะเป็นบรรดาผู้ประกอบการ แล้วก็มีพี่น้องข้าราชการมาส่วนหนึ่ง
ค่ะ
การจัดการบรรยายครั้งนี้เนี่ยก็โดยกระทรวงการคลัง เพราะว่าต้องการที่จะกระตุ้นแบบเศรษฐกิจ ทีนี้เนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยถ้าไปหย่อนในบางภารกิจเนี่ยก็อาจจะเห็นผลช้า แต่ถ้าหย่อนทางด้านการท่องเที่ยวในอำเภอที่ มีการท่องเที่ยวเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเดินได้ไว ดังนั้นเนี่ยผมก็รับบรรยายตั้งแต่เช้า
คำว่า tendency หมายความว่าแนวโน้มของโลก
จนกระทั่งถึงเย็นเลย แล้วพอในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีท่านผู้อำนวยการ
ว่ามัน ถ้าท่านได้แนวโน้มของโลกแล้วเนี่ยนะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราก็มาร่วมเสวนาด้วย ได้รับความสนใจมากจากพี่น้องประชาชนคนบางคล้า
ค่ะ
และในวันนี้เองเนี่ยนะครับเราก็ได้ให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน หรือว่าเป็นแหล่งสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกมาก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้
เรือคนจองแน่นไปหมดเลย
นำเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับนำไปปรับปรุงธุรกิจกิจการของตนเองเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นแบบเศรษฐกิจนี่นะครับ
ผม ไปเซ็นไดผมไปแล้ว บาง หมื่นล้าน ไม่ใช่เรื่องมะม่วงไม่ใช่เรื่องทุเรียนนะแต่เป็นหมื่นล้านจากประเทศไทยเนี่ยคือเรื่องน้ำจิ้มเป็นอภิปยามหายอดน้ำจิ้มที่คนทั้งโลกเขาทานแล้วก็ตะลึงกันหมดเลยนะครับ tendency หมายความว่าแนวโน้มแนวโน้มจะเป็นอะไรแนวโน้มคนจะกลัวอะไร
แล้ววันนี้เนี่ยมีข้าราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจมาร่วมในงานเยอะไหมคะอาจารย์
ก็มีอยู่หลายท่านนะฮะท่านในอำเภอบางคล้าเนี่ยท่าน มาตั้งแต่เช้า แล้วก็กลับไปตอนบ่ายเลยท่านในความแบบสนใจมาก
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีท่านคลังเขต2ที่ดูแลภาคตะวันออกเนี่ยนะ แล้วก็ยังมีท่านคลังจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านสรรพากรพื้นที่ฉะเชิงเทรา ท่านธนรักษ์พื้นที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับด้านแบบสินเชื่อเนี่ยนะธนาคารมาครบหมดเลยนะที่สังกัดแบบกระทรวงการคลังนะ แล้วที่มาเนี่ยคือไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่นะเป็นผู้จัดการหมดเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีท่านหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยจากกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม ท่านสรรพสามิตพื้นที่ฉะเชิงเทราท่านกำนันท่านปลัดแบบเทศบาล แล้วก็ท่านผู้นำท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบุญมีแบบศรีสุขนี่นะท่านก็มาร่วมด้วย
แล้วทำไมถึงเลือกที่อำเภอบางคล้านี่ล่ะคะอาจารย์
เพราะบางคล้าเนี่ยเป็นอำเภอที่ เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน ก็จะเห็นว่าแบบบางคล้าเนี่ยมีชมรมผู้ประกอบการตลาดน้ำบางคล้าที่เข้มแข็งมากนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะฝ่ายจังหวัดเช่นคลังจังหวัดท่านปนัดดาทองศรีท่านอรรถพลวรรณกิจซึ่งเป็นททท.ประชาเชิงเทรา แล้วก็นอกจากนั้นยังมีฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นคือร่วมกันพัฒนาพื้นที่นี้อย่างเป็นระบบ
พูดถึงบางคล้านี่ก็เป็นอำเภอสำคัญในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอาจารย์ ทีนี้ฉะเชิงเทรานี่ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย
ก็เดินทางจากกรุงเทพไปจริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะเขตหนองจอกเนี่ยนะก็มีพื้นที่ติดกับจังหวัดแบบฉะเชิงเทรา
ค่ะ
แม้แต่เขตแบบลาดกระบังเองเนี่ยก็มีพื้นที่ติดกับจังหวัดแบบฉะเชิงเทรา
ค่ะ
แล้วก็เราจะเห็นว่าฉะเชิงเทราเนี่ยมีแม่น้ำสายสำคัญ
อืม
เป็นแม่น้ำแบบบางปะกงนะ
ค่ะ
คุณก็ทราบว่าในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางด้วยถนนหนทางเนี่ยมันไม่สะดวกรถไฟก็ยังไม่มีถนนรถราต่างๆก็ยังไม่มีผู้คนก็ใช้เรือเนี่ยสัญจรไปมา
เรือ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ริมแม่น้ำบางประกง แล้วแม่น้ำแบบบางปะกงเนี่ยก็ยังมีลำคลองต่างๆบานเบิดเยอะแยะนี่นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนอกจากจะริมแม่น้ำบางปะกงแล้วเนี่ยผู้คนก็ยังนิยมตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ตามลำคลองต่างๆ
คำว่าฉะเชิงเทรานี่น่าจะมาจากภาษาอะไรคะอาจารย์
ฉะเชิงเทราเนี่ยแปลว่าคลองลึกเป็นภาษาเขมร
อืม
นะส่วนคำว่าแปดริ้วซึ่งเป็นชื่อเล่นของฉะเชิงเทรานี่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากคำบอกเล่ากันต่อๆมาเนี่ยบอกแถวนี้มีปลาช่อนขนาดใหญ่เนี่ยชุกชุม
ค่ะ
เวลามาตากทำเป็นปลาแห้งแล้วก็แล่เนื้อปลาเนี่ย ก็ได้ถึง8ริ้วแล้วถ้าเป็นตัวเมือง8ริ้วเลยเนี่ยนะ กับกรุงเทพเนี่ยคุณทราบไหมว่าห่างกันเท่าไหร่82กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ไม่ถึง100 กิโลเหรอคะ
ไม่ถึง100กิโล
ค่ะ
แล้วพื้นที่ก็ใหญ่นะเกิน 5,000 ฝาตารางกิโลเมตร
แล้วอำเภอบางคล้านี้มีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนคะ
อำเภอบางคล้านี่คือแต่เดิมเนี่ยเป็นอำเภอที่ใหญ่
ค่ะ
มีพื้นที่เป็นพันตารางกิโลเมตร
อ๋อ
คุณนึกถึงนะ ว่าฉะเชิงเทราทั้งจังหวัดเนี่ยมีพื้นที่ 5,300 กว่าตารางกิโลเมตร
ค่ะ
อำเภอบางคล้าจริงๆเนี่ยมีพื้นที่ 227 ตารางกิโลเมตร
อืม
นี่ก็เป็นอำเภอแบบขนาดกลางนะ
ค่ะ
แล้วเป็นอำเภอที่ตั้งขึ้นเป็นลำดับที่2ของจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นอำเภอดั้งเดิมเลยนะครับ
สำหรับความคาดหวังของงานสัมมนานี้ทั้งตัวอาจารย์เองแล้วก็ทางของราชการเองเนี่ยเขาหวังในเรื่องอะไรบ้างคะ
เท่าที่ผมฟังจาก ท่านคลังจังหวัด อาจารย์เชิงเทรานี่นะ แล้วก็ฟังจากบรรดาหัวหน้าส่วนข้าราชการที่ไปอบรมสัมมนาเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็คาดหวังว่าผู้ประกอบการ แล้วก็ประชาชนของบางคล้าเนี่ย จะสามารถดำเนินธุรกิจซึ่งพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง
ได้ยินมาว่าต้องการที่จะทำหลังจากวิกฤตโควิด -19 หรือว่าเป็น New Normal ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าพอมีวิกฤตโควิดแบบ 19 เนี่ยทุกอย่างมันนิ่งไปหมดเลยนะผู้คนไม่เดินทางเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่แบบไปเที่ยวเลย
แล้วก็งดจับจ่ายใช้สอยด้วย
ร้านค้า หลายแห่ง ในอำเภอบางคล้านี่ปิดสนิทเลยนะครับ
อืม
แล้วพอกระแสวิกฤตโควิด -19 เนี่ยเบาบางลงเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีการทำมาค้าขายผู้คนก็เริ่มเดินทางไปเที่ยวกันบ้างเนี่ยนะครับทีนี้ไอ้ความที่ปิดมาหลายเดือนเนี่ยบางครั้งก็ทำให้บางคนเนี่ยขาดกระแสเงินสด
อืม
ที่เป็นกระแสแบบหมุนเวียนในธุรกิจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยที่ผมเรียนไงว่าธนาคารของรัฐ ทุกแห่ง
ค่ะ
ที่สังกัดกระทรวงการคลังเนี่ยผู้จัดการธนาคารผู้อำนวยการ
อืม
ก็จะไปนั่งฟังผมแบบบรรยายด้วย
ค่ะ
แล้วทุกคนก็อยู่ในสมองทุกคนก็มุ่งมั่นเลยว่าจะต้องหาเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารของรัฐเนี่ยไปช่วยอุดหนุนจุนเจือ บรรดาผู้ประกอบการและก็ประชาชนของบางคล้าเพื่อจะให้แบบเดินได้
หน่วยราชการต้องการให้บางคล้าเป็นต้นแบบแล้วค่อยขยายไปอำเภออื่นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
คือขยายไปอำเภออื่นแล้วต้องการให้เป็นต้นแบบไม่เฉพาะใน 11 อำเภอของจังหวัดฉะเชิงเทรานะ
ค่ะ
ต้องการให้เป็นต้นแบบของอำเภออื่นๆในจังหวัดอื่นๆทั้ง 77 จังหวัดของประเทศไทยด้วย
บางคล้ามองว่าในโอกาสหรือสถานการณ์ในลักษณะนี้ในเวลานี้
ที่ไปบรรยายเมื่อวันอังคารที่ 4 เดือนสิงหาคมแบบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนจะขายยาสระผมเดี๋ยวนี้ไปดูในยาสระผมมีเยอะ
ผมก็ยกตัวอย่างของ การจัดการท่องเที่ยว
ผมคนใจผมก็ทำพลอย
ที่เป็นแนวโน้มใหม่
ก่อนเรามีร้านที่สีลม
ที่เรียกว่า New Normal หลังวิกฤตโควิดแบบ -19 ที่ผมรวบรวมจากบรรดาประเทศต่างๆทั่วโลกว่าเขาเตรียมจะแก้ไขป้องกันเตรียมจะฟื้นฟูแบบกันยังไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอามาคุยให้ในงานสัมมนาเมื่อวันอังคารที่ 4 ฟังแล้วก็ผมถามท่านคลังจังหวัดฉะเชิงเทราว่าทำไมไม่ไปอำเภออื่น
อืม
ท่านคลังก็บอกว่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีวิถีชุมชนที่เข้มแข็ง และก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักและผลไม้พวกผักปลอดสารอื่นๆแล้วก็อำเภอบางคล้าเนี่ยเป็นอำเภอเหมือนกับเป็นธนาคารอาหาร ที่ปลูกพืชผักผลไม้
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนคนในจังหวัดฉะเชิงเทราคนในกรุงเทพมหานครแล้วก็คนในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้แบบรับประทานกันมายาวนานมากและเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นว่าคนจากอำเภอบางคล้าเนี่ยเมื่อมีผลผลิตทางการเกษตรแล้วเนี่ยก็มักจะขนมาขายแบบที่กรุงเทพ แต่ในตอนนี้มันก็เริ่มจะกลับกันแล้วคือเขาพยายามที่จะโปรโมทพยายามจะกระตุ้นประชาสัมพันธ์แล้วก็พยายามจะจัดการให้คนในอำเภอบางคล้าเนี่ยเมื่อผลิตผลผลิตทางการเกษตรมาแล้วเนี่ยก็วางขายในบางคล้าเลย
ค่ะ
แล้วก็คนที่มาจากกรุงเทพจากปทุมธานีจากสมุทรปราการจากจังหวัดอื่นเนี่ยก็ขับรถไปที่บางคล้าไปซื้อผลผลิตทางการเกษตรพวกพืชผักผลไม้ปลากุ้งอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถือโอกาสท่องเที่ยวไปด้วย
อืม ได้ทั้งขายพืชผักผลไม้ของตัวเองด้วยได้ทั้งการท่องเที่ยวชุมชนเงินก็จะไหลเวียนอยู่ในชุมชนด้วยถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็สิ่งที่อำเภอบางคล้ามีอยู่แล้วก็คือความเชื่อมั่น ในเรื่องผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ
อืม ที่อาจารย์บอกชอบอำเภอบางคล้าเนี่ยอาจารย์เดินทางไปบางคล้ามากี่หนแล้วคะ
ผมไปมาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ไปกับลูกชาย
ค่ะ
นะฮะ นิธินาคิน MING-RUJIRALAI เนี่ยนะ เราก็นั่งเรือรอบเกาะ เกาะที่ว่าเนี่ยเป็นเกาะที่สร้างขึ้นนะ แต่ที่ว่าสร้างขึ้นหมายความว่าแต่เดิมเนี่ยก็เป็นแผ่นดินหมดเลย
ค่ะ
แล้วตอนหลังเนี่ยเขาต้องการที่จะ ตัดคลองเป็นของรัฐขึ้นมา
อืม
แล้วพอสร้างคลองขึ้นมาก็เลยกลายเป็นเกาะแล้วก็มีพื้นที่เนี่ยประมาณ 2,000 กว่าไร่
อืม
แล้วก็รอบๆเกาะเนี่ยนะ ก็มีพืชพันธุ์ แบบเดียวกับทะเลเลย เพราะเป็นน้ำกร่อย
อืม ค่ะ
บางช่วงก็เป็นน้ำจืด บางช่วงก็เป็นน้ำกร่อย
ค่ะ
บรรยากาศสวยงามมาก
อืม
ผมนั่งรอบเกาะนี่มีทั้งบ้านเรือนที่ เรียกว่าเป็นบ้านเรือนของสมัยโบราณก็มี
ค่ะ
เป็นบ้านเรือนขนาดใหญ่ของคหบดีแบบสมัยก่อน
อืม
แล้วก็เป็นบ้านเรือนสมัยใหม่แบบทันสมัย นอกจากนั้นก็มีวัดรอบเลยนะครับไปที่นู่นก็เจอวัดไปที่นี่ก็เจอวัดแล้วก็เป็นวัดที่มีการก่อสร้างสถาปัตยกรรมที่ดีมาก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ชอบที่สุดเลยนะเวลาไปบางคล้าและผมอยากจะแนะนำผู้คนที่ไปเยือนบางคล้าว่านั่งเรือ ก็มีเรืออยู่หลายแบบจะเช่าเหมาลำก็ได้
ค่ะ
หรือว่าคุณจะเป็นเรือที่เขาวิ่งเป็นรอบก็ได้วิ่งรอบๆนะมีคนอธิบายขยายความต่างๆแบบเรียบร้อย
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลาไปอำเภอบางคล้าเนี่ย หรือว่าอำเภอรอบๆเนี่ยตำบลรอบๆเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามีเกี่ยวกับ องค์เทพที่เราเคารพนับถือบูชากันอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นพระพิฆเนศเนี่ยนะครับอะไรทำนองนี้แล้วที่น่าไปกราบสักการะมากที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสถูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
เพราะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับในยุคที่เราเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเคยมาประทับที่นี่
อ๋อ ทราบว่าที่นี่มีชื่อเสียงด้านมะพร้าวกับต้นหมากอย่างมากเลยใช่ไหมคะ
มีมะพร้าว มะม่วง
ค่ะ
หมาก แล้วก็ตาล
ค่ะ
คือมะพร้าวบางคล้าเนี่ยเป็นมะพร้าวลูกเล็กๆขนาดเล็กนะแต่น้ำนี่หอมมาก
ค่ะ อืม
คุณยังจำได้ไหมตอนผมไปประเทศศรีลังกาเนี่ยที่ผมไปบ่อยๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบศรีลังกาเขาก็ชอบอวดว่าเป็นประเทศที่มีน้ำมะพร้าวอร่อย
ค่ะ
แม้แต่เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังไปตระเวนทานน้ำมะพร้าวของศรีลังกาก็ถามว่าแบบอร่อยไหมคือเขาโปรโมทอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วกับมะพร้าวบางคล้านี่แบบคนละอย่างกัน
ความหอม
ความหอม
อืม
ผมว่าน่าจะมาจากพื้นดิน
ค่ะ
คือดินของบางคล้าเนี่ยเป็นดินสามน้ำ
อืม
น้ำจืดก็มีน้ำกร่อยก็มีแล้วก็น้ำเค็มก็มีแล้วก็เป็นดินทราย
ค่ะ อืม
แล้วก็เวลาเขาปลูกมะพร้าวขึ้นมาเนี่ยแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินสามน้ำเนี่ย
ค่ะ
ทำให้มะพร้าวมีกลิ่นหอมอร่อย แม้ว่าดื่มน้ำมะพร้าวหมดแล้วเนื้อมะพร้าวนี่ก็ยังอร่อย
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของตาลต้นตาลที่เราเจอกันเยอะๆเนี่ยนะครับก็มีต้นตาลที่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมครับในประเทศไทยนะฮะจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามนี่ก็มีการปลูกตาลมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมเพิ่งไปเมื่อวันที่1ถึง18 เดือน มีนาคมพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ เมืองผู้กามของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
ค่ะ
ที่นั่นก็มีโอ้โหต้นตาลเยอะมากเลยนะครับแต่ตาลที่ได้ประโยชน์จริงๆเลยนะครับที่ได้ผลผลิตจากตาลแล้วก็ทำประโยชน์สูงจริงๆเนี่ยเป็นต้นตาลในอำเภอบางคล้าของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตาลเยอะอืม ผู้คนชนบางคล้าเนี่ยดั้งเดิมมาจากไหนคะอาจารย์
คุณจะเห็นว่าคนจังหวัด ฉะเชิงเทราหรือคนแบบแปดริ้วเนี่ยมารับราชการเยอะมาก
ค่ะ
เป็นมหาเศรษฐีก็เยอะมาก
อืม
ประสบความสำเร็จทางด้านการงานต่างๆเยอะมาก
ค่ะ
แต่อำเภอหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จนยืนแถวหน้าของสังคมไทยเนี่ย ก็คืออำเภอบางคล้า ถามว่าคนดั้งเดิมของบางคล้าเนี่ยแบบมาจากไหน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคนจีน เป็นพวกฮกเกี้ยน
อืม
มาจากมณฑลฟูเจียน
ค่ะ
โดยปกติเวลาพูดถึงแบบฮกเกี้ยนเนี่ยเราก็นึกถึงภาคใต้ของประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นพังงาไม่ว่าจะเป็นแบบกระบี่แล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยฮกเกี้ยนมีน้อยนะก็จะมีแต่แบบแต้จิ๋ว
ค่ะ
แต่บางอำเภอไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยก็มีชาวฮกเกี้ยนนะมาลงหลักปักฐานชีวิตอยู่เหมือนกันก็คือที่อำเภอบางคล้า แล้วก็มีชาวแต้จิ๋วนะแต่ชาวแต้จิ๋วเนี่ยถือว่าเป็นคนส่วนน้อย
อืม
ที่บางคล้าเนี่ยจะมีบ้านข้าบดีเยอะส่วนมากเป็นเศรษฐีเก่า
อืม
50 ปี 60 ปี 70 ปี 100 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำแบบบางปะกง
ค่ะ
และบ้านเรือนนี่ก็จะทำด้วยไม้
อืม
ประมาณ 8 ปีประมาณ 10 ปีเขาก็จะเปลี่ยนไม้ที่อยู่รอบนอกที่เป็นทางเดินเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนกันครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ใหญ่มี5 ไร่ 10 ไร่ทำนองเนี่ย
ผลตอบรับจากการสัมมนาเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ก็ในครั้งแรกเนี่ยเขาจะจัดสัมมนา ที่ห้องแบบบางปะกงของโรงแรมทีแบบวินเทจ ซึ่งห้องนี้เนี่ยรับคนได้100
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอประกาศออกไปเนี่ย ก็มีคนมาสมัครเยอะเลยนะครับว่าคนต้องการจะเข้าร่วมสัมมนา
ค่ะ
ก็ต้องไปที่ห้องใหญ่ขึ้นก็เป็นห้องแบบบางตลาดก็คนเต็มทุกที่นั่ง
ใจจะนิ่งทำออนไลน์ให้ดีก่อนนะ คนจบจุฬาคุณครู
แล้วผู้คนก็ให้ความสนใจมากนะ
จบตรีก็จุฬา
มีการถามคำถามมี
จบคณะไหนจบ
ให้ความแบบสนใจคือแบบมีอารมณ์ร่วมในการแบบสัมมนาเพราะทุกคนคิดว่านี่เป็นโอกาสและจะได้นำความรู้นำประสบการณ์จากประเทศต่างๆซึ่งเราที่เป็นผู้พูดเนี่ยได้รับใช้ท่านทั้งหลาย สำหรับผมซึ่งเป็นผู้พูดหลักเนี่ยนะครับในช่วงเช้า3ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็มีในช่วงบ่ายก็เข้าร่วมแบบเสวนาด้วยนะ
ค่ะ
อยากจะเรียนนะผมพอใจมาก
อืม
กับผลของการสัมมนาในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่แบบสัมมนาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาสพูดคุย
หลังตลาดอำเภอบางคล้าสมัยก่อนจะเป็นสะพานไม้
กับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านของบางคล้า
นะครับสับปะรดแดงนี่แต่แถวนี้
บางท่านก็เป็นอดีตผู้บริหารแบบเทศบาล
หลายพันหายไปหมด
ค่ะ
บางท่านก็เป็นประธานชมรมสมาคมอะไรต่างๆในบางคล้า
ก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา จัดตั้งกลุ่มหมู่บ้านปันสุขนะคะวิสาหกิจชุมชน
แต่มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นแบบราชการเพิ่งมารับราชการเป็นคลังจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ให้ความสนใจกับบางคล้าเนี่ยอย่างสูงมากไม่ทราบวันนี้ยังพอมีเวลาจะเล่าเรื่องบางคล้าให้ฟังต่อไหม
กลุ่มแม่บ้านให้ดูว่าในความเป็น พื้นที่ของที่เราดูแลเนี่ย เรา
อาจารย์คะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็อยากจะรับใช้แบบในเทปหน้าต่อเกี่ยวกับเรื่องของทางบางคล้าเนี่ยนะครับซึ่งน่าสนใจมาก
ค่ะ